สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนานนะครับเป็นข้างหลังเป็นแผ่นเงินนะครับผม นะครับเป็นแผ่นเงิน นะ ข้างในหลวงตาม้าจารนะครับแล้วก็ใส่เส้นเกศาหลวงตานะครับผม มีหมายเลขนัมเบอร์กำกับนะครับ <coughs> หลวงตาม้าท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นะครับท่านก็ปฏิบัติแนวทางหลวงปู่ดู่วัดสแก นะครับแล้วก็ท่านก็ปรารถนาพุทธภูมิเหมือนหลวงปู่ดู่นะ เป็นพระโพธิสัตว์นะท่านก็รอนะรอได้นะครับ นะครับคนก็รออีกเยอะแล้วก็ฟัง นะครับผมก็ฟังท่านเทศน์กับทุกวันนะฮะ คำสอนท่านฟังแล้วสบายใจ นะครับท่านก็จริงๆก็คือสอนง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆทำให้ทำใจให้สบายบุญกุศลจะได้เข้า นะครับ นะครับทำใจสบายสบายกุศลบุญกุศลให้เข้านะครับท่านเปลี่ยนชีวิตนะครับจากเมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็กินแต่เหล้าเมายานะครับ สุดท้ายก็เดินเข้าทางธรรมนะครับปฏิบัติธรรมตามแนวของหลวงปู่ดู่วัดสแก นะครับผม ซึ่งเป็นอาจารย์ท่าน ปัจจุบันนะครับหลวงตาม้าก็เป็น ปริยสงฆ์ที่รู้จักกันทั่วประเทศนะครับ นะสาขาท่านเยอะมาก นะครับตามแบบฉบับของ พระโพธิสัตว์นะฮะผู้ที่ปรารถนาที่จะเป็นพระเจ้าอนาคตปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยเขาจะมีท่านจะมีบริวารมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับถ้าท่านไม่ละพุทธภูมิก่อนนะอย่างถ้าเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านละพุทธภูมิ นะครับแต่ก็ลูกศิษย์ก็ตามมากันเยอะนะครับท่านก็นำเข้านิพพานกันเยอะหรือบางคนเข้านิพพานไม่ได้ก็ ไปขึ้นสวรรค์รอยุคพระศรี นะครับพระศรีเมตไตรที่จะมาบังเกิดอนาคต พระศรีก็คือหลวงปู่ดูนะตามความเชื่อของลูกศิษย์หลวงปู่ดูอย่างพวกเรานะฮะ พระศรีเมตไตรก็คือหลวงปู่ดูนะครับก็คือหลวงปู่ทวดองค์เดียวกันนะฮะ เราเชื่อกันอย่างนั้นนะครับเราเชื่อกันอย่างนั้นนะครับคือเป็นความเชื่อเป็นอาจินไตยนะฮะ ส่วนหลวงตาม้านั่นก็อีกนานนะครับถ้าจะฟังท่าน นะครับกว่าจะเข้าพุทธเจ้าก็อีกอีก อีกหลายกัปหลายกันนะนะ ท่านก็อย่างที่ท่านบอกบารมีพระโพธิสัตว์ก็ก็คือยังคงอยู่นะครับ นะ ดังนั้นการทำบุญกับพระโพธิสัตว์เนี่ยพลังงานบุญก็ยังส่งผลเรื่อยๆนะครับจนกว่านะครับเราจะเข้านิพพาน เราเก็บนิเทศเลยนะครับข้างหลังเป็นฉากเงิน เป็นแผ่นเงินปิดเอาไว้นะฮะข้างในก็เป็นเส้นเกศาของหลวงปู่ นะครับ ของหลวงตาม้าไม่ใช่หลวงปู่นะหลวงตาม้า นะครับ อย่างที่บอกนะครับฟังธรรมท่านทุกวันแล้วสบายใจ นะ ล็อกเก็ตขนาดนี้ไม่ขนาดไม่ค่อยเล็กนะฮะใหญ่พอสมควรผมว่าประมาณไซส์ A นะฮะเขาเรียกไซส์ A แต่ผมเทียบมันไม่ทันไว้แล้วล่ะ นะไซส์ A ไม่ใช่ล็อกเก็ตเล็กนะล็อกเก็ตใหญ่ นะ เอาไปห้อยสวดมนต์ ภาวนานึกถึงหลวงปู่ข้างหลังก็เป็นยันนะม้วนทองคำเนี่ยนั่นคือน้ำม้วนแล้วก็ถ้ำเมืองนะ วัดถ้ำออกอีกแล้วนะรายการนี้วัดถ้ำเมืองนะออกนะครับ นะครับไม่ได้วัดสาขาออก นะครับบางทีก็เป็นวัดสาขาก็เป็นวัตถุมงคลของท่านนะฮะจะไม่ต่างกันนะครับผม นะไปก็อธิษฐานจิต นะครับก็คือ นะครับพระอริยสงฆ์เจ้าท่านที่เก่งๆท่านก็จะ ขอบารมีนะครับพุทธเจ้าขอบารมี นะครับพระพุทธเจ้าองค์ปฐม นะครับพระพุทธ สิกขีทศพลที่หนึ่งนะท่านก็จะขอกันมาเรื่อยนะครับขอบารมีพระเจ้าจนกระทั่งถึงพระเจ้าองค์ปัจจุบันของเราพระพุทธสมณโคดม ท่านขอบารมีมาเรื่อยนะครับขอบารมี นะครับสังฆเจ้าอริยสงฆ์ต่างๆนะครูบาอาจารย์ต่างๆช่วยมา แผ่บุญกุศล นะครับวัตถุมงคลก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ครับเวลาเราไปห้อยเนี่ยก็ ถ้าอย่างคนที่ยังติดอยู่ใน นะครับ ในเรื่องของโลกอยู่ก็ เอาไปห้อยแล้วก็ทำมาหากิน ขึ้น ค้าขายดี ซื้อหวยถูกถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะโชคดีประมาณนั้น แต่ถ้าคนเอาไปเรื่องของ ตัดแล้ว นะครับเข้านิพพานก็ จะทำให้นำเข้าสู่สมาธิได้ดีนะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของหลวงตาม้าเลยนะออกในปีสองห้าหกเจ็ดนะครับเนื่องในวันงานเกิด วันเกิดท่านนะนะ ปีนี้ท่านอายุแปดสิบปีนะฮะ แปดสิบปี แต่ดูท่านไม่ค่อยแก่นะสดใส นะคนอารมณ์ดีนะฮะสบายใจนะไม่ค่อยแก่ สร้างเพียงแปดร้อยองค์เท่านั้นเองนะฮะ ต่อไปนะคนหายากแน่นอนฟันธงนะครับ เพราะว่าใครมีก็ลูกศิษย์กันเยอะนะครับ สร้างแค่แปดร้อยยังไงก็ไม่พอ นะครับ ลูกศิษย์หลวงตาม้า ตอนนี้นะที่ตอนนี้ปัจจุบันก็เยอะ ในอนาคตก็จะเกิดขึ้นอีกเยอะนะครับ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับวัตถุมงคลใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยฮือฮาแต่ถ้าต่อไปนานๆเนี่ย หากันแน่นะครับเพราะวัตถุมงคลของหลวงตาม้าใช้ดีนะครับ ท่านบวกกับพลังงานนะครับ ของหลวงปู่ดูมาด้วยนะครับเวลาอธิษฐานเนี่ย นะครับ คนก็เวลาคนอธิษฐานเป็นนะฮะ สวดคาถาจักรพรรดิเสร็จแล้วก็อธิษฐานเนี่ย นะ บางทีหลวงปู่ดูก็มาให้โชคถูกหวยอะไรอย่างนี้เป็นต้นผมก็ถูกหลายครั้งอยู่ นะครับแต่เป็นถ้าเป็นแฟนนี่ถูกมากกับผมแล้วแต่คนนะเนี่ยคนที่ยิ่งศรัทธามากก็ยิ่งยิ่งถูกเยอะ ยิ่งเชื่อ ความศรัทธาความเชื่อ เชื่อในหลวงปู่ดูหลวงตามาเนี่ยก็จะถูก รางวัลอะไรกันเยอะแต่คนไม่เชื่อก็ไม่ถูกนะแล้วแต่พวกนี้มันเป็นเรื่องอจินไตย นะครับ ไหนๆก็ ไหนๆก็โพสต์ล็อกเก็ตหลวงตามาแล้วนะเดี๋ยว สวดคาถาจักรพรรดิเลยดีกว่า นะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวิริจมหาเถรังอหังวันทามิสุกโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะครับถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลรายการนี้นะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ